สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับครูหน่อยจันทร์ทิพย์ เพจสุขภาพดี by โยคะวันละหน่อย ต่อไปเราจะทำโยคะออนไลน์กัน อันนี้เป็นพื้นฐาน ปูพื้นฐานเพื่อที่จะให้ คุณฝึกโยคะอยู่ที่บ้านได้อย่างปลอดภัย แล้วรู้ ว่ารายละเอียดของท่าแต่ละท่าเนี่ย เป็นยังไง คุณควรที่จะต้องทำยังไง หรือหัดทำไปทีละท่าทีละท่าก่อนเป็นการปูพื้นฐาน ต่อไปพอถ้าเราได้ฝึกโยคะกันจริงๆ รันไปทั้งชั่วโมงคุณก็จะเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าคุณทำอยู่ที่บ้าน นะคะ คลิปที่1ก็คือจะเป็นท่า up dog กับก้มกราบ นะคะ คลิปนี้ จะเป็นท่านั่ง ท่านั่งเนี่ย อย่างนั่งท่านั่งผีเสื้อ ฝ่าเท้าประกบชิด ผีเสื้อมันจะมีทั้งฝ่าเท้าประกบชิดให้ส้นเท้าใกล้สะโพก หรือฝ่าเท้าประกบชิดแล้วดึงเท้าห่าง คือห่างยืดออกไปเลยมันจะได้กันคนละส่วน นะคะ ก็คือให้เราอย่างน้อยก็ที่สุดก็คือให้เรานั่งลงบนกระดูกนั่ง อันนี้ก็คือท่านั่งผีเสื้อ ผีเสื้อก็คือดีกับตับและไตนะคะ ฝ่าเท้าประกบชิด เข่าบางท่านเนี่ยเข่าจะสูงมากเลย ถ้ามันสูงมากแล้วรู้สึกว่าตึงมากจนกระทั่ง ตัวมันเอนแล้วงอไปข้างหลัง สิ่งที่ควรทำก็คือขยับขาไปข้างหน้านิดนึง ไม่ต้องชิดมาก แล้วยืดหลังให้ตรง เข่ามันจะสูงก็คือก็จะต้องปล่อยแล้วเอามือจับ กรณีเข่าสูงก้มลงไปเท่าที่ได้ กรณีที่เราได้ แล้วก็ก้มเลย แล้วก็พับยืดข้อแม้ ยืดหลังให้ตรงๆ หมุนจากข้อต่อสะโพก ร่างกายเราสร้างกลไกหรือสร้างร่างกายออกมาให้มีการพับของข้อสะโพกได้ดีกว่ากระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นเราพับในส่วนที่ร่างกายสร้างมาคือพับไปที่ข้อของสะโพก กระดูกสันหลังตรง ก็คือตรงก็จริงแต่บางครั้งบางคนก็จะอาจจะมีโกง มีการก้มโดยใช้กระดูกสันหลังบ้าง แต่ให้เรารู้หลักไว้ว่าเราควรที่จะ ยืดกระดูกสันหลังให้ตรง มันจะได้ไม่มีเอฟเฟกต์หรือใช้กระดูกสันหลังมากจนเกินไป บางครั้งใช่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใช้กระดูกสันหลังให้เขา มีความยืดหยุ่น แต่เราจะไม่ได้ใช้ในท่าที่ควรจะใช้ ใช้ร่างกายในส่วนที่ควรจะใช้ นะคะ ให้ดูด้านข้าง ฝ่าเท้าประกบแล้วยืด แล้วก้ม ก้มในกรณีที่มือก็จับไม่ได้ตัวก็งอ ไม่ไหว เอาขามาข้างหน้า ยืดตัว ยืดตัวขึ้นมาได้นิดนึง เข่ามันโด่งมากเลย ก้มไปข้างหน้าไม่ได้ คุณก็อาจจะเอามือจับเข่าแล้วยืด ในความรู้สึกว่าดึงตัว ดึงตัวโน้มมาข้างหน้า เพื่อที่จะ ให้หลังของคุณตรงขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันไม่ได้เนี่ย เรานอนเล่นๆอยู่บ้าน เรานอนเล่นๆอยู่บ้านแล้วเราก็จับขาขึ้นมา แล้วก็ดึง มันก็จะคล้ายๆผีเสื้อ เป็นการเปิด เป็น hip opener เปิดสะโพก แล้วก็จับขา แล้วก็เหนี่ยวดึงเบาๆ เหมือนกับตึงมาก คุณก็ดึงไม่ได้เท่าครู คุณก็นิดนึง หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆ หาเชือกหาบางสิ่งบางอย่างมาเหนี่ยว แล้วก็ดึงเพื่อที่จะให้ยืด แล้วก็คลาย แล้วก็ทำอีกข้างนึง แล้วก็คลาย ดึงขึ้นมา ดึงเข้ามานะคะ แล้วก็คลาย แล้วก็ พอเราทำท่าผีเสื้อเนี่ย สิ่งที่อยากให้ทำฝึกอยู่ที่บ้าน ที่เราจะหัดทำท่าผีเสื้อให้รู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างดี เพราะว่าหากคุณเป็นนักวิ่ง คุณไม่เคยทำเลย บางครั้ง มันจะค่อนข้างตึง คุณก็ทำค้างไว้สักประมาณ5ลมหายใจ ถ้าไม่เป๊ะไม่สวยไม่เป็นไร คุณทำไป แล้วยืดตัวยาวๆก้มมาข้างหน้า กรณีของครูทำได้ก้มไปแบบ ตึงนะคะ รู้สึก แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บ รู้แค่ว่าตึงตรงไหนเท่านั้นเอง แล้วหายใจ ค่ะ ก็ ลองทำตามกันดูนะคะ ท่าผีเสื้อหรือท่าบัตเตอร์ฟลาย